สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันด้วยนะครับ ถนนสายที่เห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือเส้นจังหวัด สุพรรณ มาชัยนาทถนน ก็ทั้งเส้นเขาจะปลูกราชพฤกษ์ไว้หน้านี้ถ้าใครมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้ จุดที่ผมอยู่นี้ น่าจะเป็น อยู่ระหว่างบึงฉวากมาที่สามชุกครับ ก็จะให้ชม ดอกไม้สวยๆข้างทางผมมีอย่างหลาย ก็จะประมาณนี้สองข้างทาง อันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะครับตั้งแต่สุพรรณถึงชัยนาทเลย โดยเฉพาะจุดที่น่าจะพีค สุดๆแถวดอนเจดีย์มั้งครับน่าจะเยอะที่สุด เป็นการปลูกเยอะ อันนี้ก็มีเยอะอยู่แต่ก็ไม่ไม่น่าจะเยอะเท่าแถวดอนเจดีย์ สวยไหมล่ะครับพี่น้อง